เสียเงินเอาเสียเงินครับผมไม่ได้ฟรีนะ ด่านนี้ต้อง blackbeard สิครับ ด่านใหม่ต้องก็มากับตัวใหม่อ้าว โหไม่ทันแล้วพี่ เกมต่อไปผมเล่นด้วย โอเคนะจ๊ะ ไม่ทันแล้วพี่โหพี่ ผิดที่พี่บอกผมช้าไป พี่รับ add ยังไม่เห็นมีใคร add มาเลยครับ มาทันไหมครับทันครับเพิ่งเล่นเอง มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาลอตเต้โอเค พี่ก้อนซื้อตุ๊กตาอะไรครับตัว 30,000
Need to use your drone to locate a bomb.
แพงจุ ง ปั๊บปั๊บปั๊บวันนี้ลอตเต้ไม่มาครับเยเคไม่น่าเชื่อ
Drone has located a bomb.
อ้าว เฮียเจอเฉย ห้องนี้บุกง่ายวะ สิ่งที่พี่ก้องไม่สนใจ ไม่สนใจก็แปลกแหละ ครับ
Your drone has found a bomb.
พี่ก้องไม่เล่น Unturned ไม่ได้เล่นแล้วครับเลิกเล่นไปนานแล้วครับ Unturned
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go.
แปลกปอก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 แปลก
The defuser is now secured. You've located a bomb.
กล้องมันมีตรงนี้จำได้ อันหนึ่ง
Make your way to its location and defuse it.
ทำกล้องข้างนอกได้ตรงนี้อันเลยเหรอวะ อ๋อตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นไกลๆอันหนึ่งครับ ที่เล่นเฟซมาครับเล่นครับก็จะเล่นตัวใหม่เอ้า ก็ตัวใหม่ไงแบบเท่ๆเทซ่าเทพซ่าอะไรอย่างงี้ พี่ใช้เดียร์จินเล่นเหรอครับไม่ใช่ครับ ยูเพลย์ครับ โอ้โหโอ้โหบุ้ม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  โป๊ะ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  reload
Get behind me.
เดี๋ยวโดเนทให้ครับขอบคุณครับน้องสอง
Swapping mags.
You must recover the defuser.
เอ้าไอ้เฮียบอกให้ดีแล้วมันก็ไม่
The defuser has been recovered.
defuse ด้วยนะ
Defuser is active, protected at all costs.
Reload โอ้ย Reload
One Op 4 remaining.
ตาย ตาย
Op 4 eliminated.
เย็ดเค5 kill ว่ะเพื่อน วู้ นัดสุดท้ายด้วยโห